สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube ครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องของดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟครับกองหน้าชาวบัลแกเรียที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4 ฤดูกาลนะครับเบอร์บาตอฟเนี่ยเป็นคนที่ถูกยกย่องว่าเป็นศิลปินบนพื้นหญ้านะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีเทคนิคที่โอ้โหต้องบอกว่าเหนือชั้นขั้นเทพนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเบอร์บาตอฟต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับกับทีมปีศาจแดงแต่ว่าทำไมเขาสามารถอยู่กับทีมได้แค่ 4 ซีซั่นเท่านั้นวันนี้ผมจะไปเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับ เมื่อเราพูดถึงเบอร์บาตอฟเนี่ยเราจะรู้เลยครับว่านี่คือนักเตะอัจฉริยะนะครับเคลื่อนไหวอาจจะไม่รวดเร็วมากแต่ว่าเล่นฟุตบอลได้สวยงามเป็นคนที่มีเทคนิคแพรวๆจนกองหลังเนี่ยคาดไม่ถึงเลยนะครับว่าจะมาไม้ไหนครับคือเบอร์บาตอฟเนี่ยเขาเล่านะครับว่าเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยมีหนึ่งประโยคเขียนไว้ว่าถ้าเกิดไม่มีความสวยและความสง่างามจะไม่มีพลังมากพอที่จะเอาชนะใจใครได้ครับซึ่งประโยคนี้เนี่ยมันติดอยู่ในหัวของเบอร์บาตอฟตลอดครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยตั้งใจว่าอยากเล่นฟุตบอลแบบนี้ครับก็คือเล่นให้สวยและเล่นให้สง่างามครับทีนี้เนี่ยพอรู้ตัวเองเนี่ยอยากเล่นฟุตบอลแบบไหนนะครับตัวเบอร์บาตอฟเนี่ยก็เลยฝึกฝนเรื่องของเทคนิคและความสามารถเฉพาะตัวให้มากที่สุดครับไม่นานนักเขาก็โดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆจากทีม CSKA โซเฟียในบัลแกเรียย้ายมาสู่ทีมเลเวอร์คูเซนในบุนเดสลีกาด้วยค่าตัว 800,000 ปอนด์นะครับจากนั้นเนี่ยก็ย้ายจากเลเวอร์คูเซนมาอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว 10.9 ล้านปอนด์แค่พริบตาเดียวเท่านั้นครับเขาก็ได้ย้ายมาอยู่ในลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกครับช่วงเวลาที่อยู่กับสเปอร์นะครับเบอร์บาตอฟเนี่ยเล่นได้อย่างโดดเด่นเขาตัวใหญ่ครับสูงถึง 189 เซนติเมตรแต่ว่าเก็บบอลเก่งและก็ยิงลูกสวยๆได้บ่อยมากๆครับทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยผู้จัดการทีมแมนยูให้ความสนใจและแสดงออกอย่างเปิดเผยเลยครับว่าอยากได้ตัวไปอยู่ด้วยครับในช่วงซัมเมอร์ปี 2008 นะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์ยุโรปปั๊บเนี่ยเรอัลมาดริดครับมีการทาบทามคริสเตียโนโรนัลโดให้ย้ายไปอยู่ด้วยแต่ว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยขอให้โรนัลโดอยู่ช่วยทีมต่ออีก1ปีครับและสัญญาว่าจะยอมปล่อยตัวโรนัลโดในซีซั่นหน้าซึ่งตัวโรนัลโดเนี่ยก็ยอมรับในเงื่อนไขนี้นะครับคือณวันนั้นเนี่ยตัวเฟอร์กี้เนี่ยเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ายังไงเนี่ยต้องเสียโรนัลโดให้กับมาดริดแน่ๆดังนั้นเนี่ยแผนในอนาคตก็คือจะซื้อเบอร์บาตอฟเข้ามาและเอามายืนเป็นแกนหลักในแนวรุกนะครับเพื่อเล่นร่วมกับเวนรูนี่ในวันที่โรนัลโดเนี่ยย้ายทีมไปแล้วครับในวันที่ 9 กรกฎาคม 2008 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสเปอร์เพื่อซื้อตัวเบอร์บาตอฟในราคา 20 ล้านปอนด์ครับแต่ว่าแดเนียล เลวี CEO ของสเปอร์ตอบปฏิเสธครับเมื่อราคา 20 ล้านปอนด์เนี่ยสเปอร์ไม่ตอบตกลงใช่ไหมครับแมนยูก็เลยเพิ่มข้อเสนอเป็น 25 ล้านปอนด์แต่สเปอร์ก็ไม่ตกลงอีกครับการเจรจาเนี่ยยืดเยื้อมากๆนะครับจนถึงวันสุดท้ายของตลาดนักเตะวันที่ 31 สิงหาคม 2008 แมนยูยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้าย 10.75 ล้านปอนด์ครับซึ่งคราวนี้เนี่ยสเปอร์ตอบตกลงครับให้เบอร์บาตอฟย้ายทีมมาร่วมทัพแมนยูได้ในที่สุดครับในวันแรกเนี่ยที่เบอร์บาตอฟบินจากลอนดอนมาถึงสนามบินแมนเชสเตอร์ครับเฟอร์กี้เนี่ยไปรอรับเขาที่สนามบินด้วยตัวเองทั้ง2คนและเอเย่นของเบอร์บาตอฟขึ้นรถสโมสรมาด้วยกันเหตุการณ์นี้เนี่ยแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเฟอร์กี้ให้ความสำคัญกับดีลนี้และตัวเบอร์บาตอฟมากแค่ไหนครับในฤดูกาล 2008 ถึง 2009 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีแนวรุกที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่ามีคริสเตียโนโรนัลโดเวนรูนี่คาร์ลอสเตเวสและดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟเล่นอยู่ในทีมเดียวกันนะครับยังไม่นับพวกพาร์คจีซองนานี่แดนนี่เวลเบกและกิโก้มาเคดาที่จะถูกหยิบมาใช้ตามแต่สถานการณ์นะครับเมื่อมีตัวผู้เล่นคุณภาพสูงขนาดนี้ครับทำให้แมนยูเนี่ยเป็นสุดยอดทีมของอังกฤษนะครับพวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2008 ถึง 2009 ได้แบบไม่มีปัญหาครับรวมถึงได้แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์ได้แชมป์ลีกคัพและเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งสมัยแต่ว่าไปแพ้บาร์เซโลนาครับสำหรับปีแรกของเบอร์บาตอฟกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในซีซั่น 2008 ถึง 2009 เนี่ยเป็นปีที่เขาเล่นได้ดีนะครับเพราะว่ามีทั้งพื้นที่มีทั้งเวลาสามารถปล่อยของได้เต็มๆครับตัวอย่างเช่นในเกมเจอเวสต์แฮมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเบอร์บาตอฟเนี่ยได้ปล่อยอาวุธเด็ดออกมาอย่างหนึ่งนั่นคือท่าสปินริมเส้นเป็นมุมที่แบบไม่น่าเป็นไปได้ครับเขากระชากผ่านเจมส์คอลลินไปดื้อๆแล้วจ่ายให้โรนัลโดเนี่ย tap in เข้าประตูซึ่งช็อตนี้เนี่ยถือว่าเป็นช็อตเด็ดของพรีเมียร์ลีกที่ผู้คนจดจำได้ในชื่อว่าเบอร์บาสปินนะครับทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะดีมากๆครับสำหรับเบอร์บาตอฟครับแต่ว่าปัญหาของเขาเนี่ยเกิดขึ้นหลังจบซีซั่นแรก 2008-2009 ครับพอคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยย้ายทีมออกไปครับทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะดูดีสำหรับเบอร์บาตอฟครับแต่ว่าปัญหาของเขาเนี่ยเกิดขึ้นหลังจบซีซั่น 2008 ถึง 2009 อย่างแรกเนี่ยก็คือคริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวสถิติโลกนะครับขณะที่คาร์ลอสเตเวสเนี่ยก็รู้สึกน้อยใจเพราะว่าได้ลงเล่นน้อยที่สุดในบรรดากองหน้าทั้ง 4 คนนะครับตัวเขาเนี่ยก็เลยไม่อยากอยู่กับทีมปีศาจแดงต่อสุดท้ายก็เลยย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเท่ากับว่าจากที่เคยมีตัวรุก 4 คนในแดนหน้าเนี่ยตอนนี้เหลือแค่เบอร์บาตอฟกับเวนรูนี่ครับซึ่งเฟอร์กูสันเนี่ยก็เลยปวดหัวมากๆครับเขาพยายามจะทดลองแผนสารพัดปีเดียวเนี่ยเปลี่ยนแท็กติกไป 4-5 รูปแบบแต่ก็ยังไม่เห็นผลนะครับสุดท้ายเนี่ยซีซั่น 2009 ถึง 2010 ก็เลยเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับเชลซีครับเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 ของเบอร์บาตอฟกับแมนยูครับคือปี 2010 ถึง 2011 ครับเซอร์อเล็กซ์เนี่ยต้องการพาทีมกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งเขาก็เลยเปลี่ยนแนวทางการเล่นใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยที่พร้อมปล่อยให้นักเตะคนหนึงเนี่ยได้ครองบอลนานๆครับก็เปลี่ยนวิธีการเล่นคือทุกคนเนี่ยต้องเคลื่อนที่ให้เร็วขึ้นวิ่งให้เยอะขึ้นออกบอลให้เยอะขึ้นครับและคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือตัวเบอร์บาตอฟนั่นเองครับคือทุกคนเนี่ยรู้ดีกันว่าเบอร์บาตอฟเนี่ยเป็นนักเตะอัจฉริยะนะครับเป็นคนที่มีเทคนิคเหนือชั้นแต่ปัญหาก็คือเวลาเขาลงสนามเนี่ยจะทำให้เกมของแมนยูช้าลงครับซึ่งเฟอร์กูสันเนี่ยเขาเล่าครับเขาบอกว่าเบอร์บาตอฟเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่คล่องแคล่วรวดเร็วครับเขาชอบการเคลื่อนเกมไป ช้าๆเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ค่อยๆวิ่งเข้าไปในเขตโทษของคู่แข่งครับหรือไม่เนี่ยบางทีเขาก็จะคอยฉีกตัวเองออกมานอกกรอบเขตโทษเพื่อคอยเชื่อมเกมนะครับแต่ว่าไอเดียของแมนยูยุคใหม่เนี่ยนักเตะทุกคนต้องวิ่งให้เยอะที่สุดตัดบอลปั๊บต้องเล่น counter attack ทันทีครับแต่ว่าเบอร์บาตอฟเนี่ยเขาไม่ทำแบบนั้นครับคือถ้าเกิดทีมตัดบอลได้เนี่ยเขาจะดึงจังหวะให้มันช้าลงครับแล้วก็ค่อยๆเข้าทำเพราะว่านั่นคือสไตล์ที่เขาเป็นครับและอีกหนึ่งปัญหาสำคัญของเบอร์บาตอฟก็คือเขาเนี่ยไม่ค่อยช่วยไล่บอลครับเฟอร์กี้เนี่ยเล่าให้ฟังครับเขาบอกว่าตอนฝึกซ้อมเนี่ยอีกหนึ่งปัญหาสำคัญของเบอร์บาตอฟครับคือตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยช่วยไล่บอลครับโดยเฟอร์กี้เล่าครับเขาบอกว่าตอนฝึกซ้อมเนี่ยพอทีมเสียบอลกระทันหันตัวเบอร์บาตอฟเนี่ยจะไม่วิ่งไล่นะครับแต่ว่าเลือกจะเดินแทนซึ่งคุณเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้ครับในสนามซ้อมถ้าหากคุณไม่ไล่บอลเนี่ยคุณต้องถอยกลับมาประจำตำแหน่งให้เร็วที่สุดแต่ว่าคุณเนี่ยไม่สามารถเดินเล่นได้นะครับที่ในภายหลังเนี่ยเวลาคนพูดถึงเบอร์บาตอฟเนี่ยมักจะใช้คำว่าเอ้ยเป็นนักเตะที่เฉื่อยครับสาเหตุก็เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบวิ่งไล่บอลเท่าไหร่คือมีปริมาณการวิ่งที่น้อยถ้าเกิดเทียบกับกองหน้าคนอื่นๆครับแต่ถามว่าเอาจริงๆเนี่ยเป็นความผิดของใครนะครับมันก็ไม่ใช่ความผิดของเบอร์บาตอฟซะทีเดียวครับเพราะว่าตอนที่เฟอร์กูสันเนี่ยซื้อเบอร์บาตอฟมาในปี 2008 เขารู้อยู่แล้วแต่แรกครับว่าเบอร์บาตอฟเนี่ยเล่นแบบไหนเล่นยังไงตอนแรกเนี่ยมันยังไม่เป็นปัญหานะครับแต่พอทีมเปลี่ยนรูปแบบการเล่นปั๊บการเล่นช้าการไม่ยอมช่วยไล่ก็เลยกลายมาเป็นปัญหาทันทีครับเข้าสู่ซีซั่น 2010 ถึง 2011 นะครับแม้ว่าโอกาสลงเล่นของเบอร์บาตอฟจะน้อยลงกว่าเดิมเนี่ยแต่ทุกครั้งที่เขาได้ลงสนามจะสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นได้เสมอครับตัวอย่างเช่นการทำแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลครับในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดช่วยทีมชนะ 3-2 หรือว่าการเป็นนักเตะต่างชาติคนแรกที่ยิงได้ 5 ลูกในเกมเดียวในเกมที่แมนยูชนะแบล็กเบิร์น 7-1 รวมทั้งฤดูกาลนะครับเบอร์บาตอฟเนี่ยลงตัวจริงแค่ 24 นัดแต่ยิงได้ถึง 20 ลูกคว้าตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกร่วมกับคาร์ลอสเตเวสของแมนซิตี้ครับในภาพรวมเนี่ยปีนั้นแมนยูเล่นดีนะครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกรวมถึงได้เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เวมบลีย์ครับและตรงนี้ครับก็คือจุดแตกหักสำคัญของเบอร์บาตอฟกับแมนยูไนเต็ดนะครับคือนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2011 ที่เวมบลีย์เนี่ยแมนยูเจอกับบาร์ซ่าใช่ไหมครับเกมนั้นเนี่ยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับใช้ระบบ 4-4-1-1 ครับโดยวางชิชาริโตเป็นกองหน้าตัวเป้ามีเวนรูนี่เป็นกองหน้าตัวต่ำส่วนในมานั่งสำรองเนี่ยก็มีตัวสำรองเป็นไมเคิลโอเว่นนะครับขณะที่เบอร์บาตอฟเนี่ยหายไปจากทีมเลยครับไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองครับเซอร์อเล็กซ์เนี่ยอธิบายครับว่าชิชาริโตเนี่ยเป็นตัวจริงเพราะว่าวิ่งไล่บอลได้เยอะสามารถกดดันแนวรับของบาร์ซ่าได้ส่วนโควต้าตัวสำรองเนี่ยมีพื้นที่ให้กับกองหน้าแค่คนเดียวและถ้าเกิดต้องเลือกระหว่างโอเว่นกับเบอร์บาตอฟเนี่ยเขาขอเลือกโอเว่นครับเพราะว่าสมมติเกมเข้าสู่ในช่วงท้ายและสกอร์เสมอกันอยู่เนี่ยความเร็วของโอเว่นน่าจะมีประโยชน์มากกว่าในเกมโต้กลับนะครับดังนั้นก็เลยเลือกตัดชื่อเบอร์บาตอฟทิ้งไปเลยและให้นั่งดูแค่บนอัฒจันทร์เท่านั้นครับเรื่องนี้เนี่ยทำร้ายจิตใจของเบอร์บาตอฟมากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกแท้ๆแต่ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งจุดนั้นเนี่ยตัวเบอร์บาตอฟก็รู้แล้วครับและก็ยอมรับความจริงว่าเขาคงไม่สามารถอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นานอีกแล้วครับและสุดท้ายครับซัมเมอร์ปี 2012 หลังจากที่อยู่แมนยูมา 4 ปีเบอร์บาตอฟก็ตัดสินใจย้ายทีมครับไปอยู่กับฟูแล่มด้วยค่าตัว 5 ล้านปอนด์ครับในวันที่อำลาทีมครับเบอร์บาตอฟเนี่ยเขาไม่ได้โกรธเคืองใครครับเขากล่าวว่าวิธีการเล่นแบบใหม่ของแมนยูที่เน้นใช้ความเร็วมากขึ้นไม่ค่อยเข้ากับตัวเขาครับเพราะว่าไม่มีเวลาหายใจหายคอสำหรับนักเตะสายมันสมองตัวเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ชอบคิดล่วงหน้าคิดถึงการประสานงานสวยๆและลูกจ่ายที่คมกริบเมื่อต้องมาเล่นในฟุตบอลที่เร็วขึ้นขนาดนี้มันก็ดูไม่ค่อย work ครับเบอร์บาตอฟกล่าวต่อไปครับว่าเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยแต่ไหนแต่ไรเนี่ยไม่เคยเป็นนักเตะที่วิ่งได้รวดเร็วอยู่แล้วนะครับสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยคือการเก็บบอลไว้กับตัวดังนั้นต้องยอมรับความจริงว่าเขาไม่เหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนี้อีกแล้วครับในช่วงท้ายของอาชีพครับเบอร์บาตอฟเนี่ยย้ายไปอยู่กับฟูแล่มโมนาโก PAOK ในลีกกรีซและเคเรลาบราเดอร์ในลีกอินเดียครับก่อนจะแขวนสตั๊ดในปี 2018 ตอนที่มีอายุ 37 ปีครับในเวลาต่อมาครับหลังจากที่เบอร์บาตอฟแขวนสตั๊ดแล้วนะครับตัวเฟอร์กี้เนี่ยออกมายอมรับว่าหนึ่งในความเสียใจของเขาในฐานะผู้จัดการทีมก็คือการไม่ใส่ชื่อเบอร์บาตอฟในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2011 ครับเขารู้สึกขอโทษครับและก็คิดว่าตัวเองตัดสินใจพลาดในวันนั้นครับเมื่อได้ยินว่าเฟอร์กี้เนี่ยออกมาขอโทษนะครับตัวเบอร์บาตอฟก็กล่าวนะครับเขาบอกว่าเขาดีใจนะครับที่ได้ยินคำพูดแบบนั้นจากเฟอร์กูสันและก็คิดว่าตัวเองเนี่ยสมควรมีชื่อครับในเกมสำคัญแบบนั้นอย่างไรก็ตามทุกอย่างก็ผ่านไปแล้วครับไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกครับนักข่าวถามต่อนะครับว่าตัวเบอร์บาตอฟเนี่ยจะยกโทษให้กับเฟอร์กูสันหรือเปล่านะครับซึ่งเบอร์บาตอฟก็ตอบว่าเขาไม่ได้โกรธเคืองอะไรครับเพียงแต่อาจจะผิดหวังนิดหน่อยครับทำให้แสดงท่าทีก้าวร้าวออกไปครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพอเวลาผ่านไปปุ๊บเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองถ้าเกิดเป็นผู้จัดการทีมบ้างอาจจะตัดสินใจแบบนั้นเหมือนกันครับสำหรับช่วงเวลาที่เบอร์บาตอฟเนี่ยลงเล่นกับแมนยูเนี่ยอาจจะไม่ได้นานมากแค่ 4 ฤดูกาลนะครับแต่เขาก็สร้างความรู้สึกดีๆให้กับแฟนบอลปีศาจแดงจากหลายเหตุผลนะครับข้อแรกครับเขาเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดครับ1ใน 5 ที่คว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จร่วมกับดไวท์ยอร์กรุดฟานนิสเตอรอยคริสเตียโนโรนัลโดและโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับและข้อ2ครับเขาเป็นนักเตะที่มีความเป็นศิลปินเล่นฟุตบอลอย่างสวยงามสร้าง play มหัศจรรย์ขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งนักเตะสไตล์แบบนี้เนี่ยหาได้ยากยิ่งครับในโลกฟุตบอลยุคใหม่ที่เน้นความเร็วและพละกำลังครับและข้อ3ครับไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวที่เบอร์บาตอฟจะพูดถึงทีมแมนยูในทางที่ไม่ดีคือเมื่อถึงวันที่ไปต่อด้วยกันไม่ได้เนี่ยเขาก็พร้อมจะอำลากันไปด้วยความเข้าใจครับช่วงชีวิตนักเตะของเบอร์บาตอฟเนี่ยอาจจะไม่ใช่นักเตะระดับบัลลงดอร์ก็จริงครับแล้วก็ไม่เคยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยแต่เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ใครๆก็จดจำได้จากสไตล์เฉพาะตัวและเทคนิคเบอร์บาสปินอันลือลั่นครับนี่แหละครับคือเรื่องราวของดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟนะครับกองหน้าอัจฉริยะชาวบัลแกเรียที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ 4 ฤดูกาลนะครับในช่วงแรกที่เขามาอยู่เนี่ยตอนที่แมนยูเนี่ยเน้นเรื่องของเทคนิคเนี่ยทุกอย่างก็เข้าทางเขาไปหมดครับแต่ว่าพอเปลี่ยนสไตล์การเล่นปั๊บเน้นเรื่องของความเร็วและปริมาณการวิ่งเนี่ยทำให้เบอร์บาตอฟเนี่ยอยู่ได้อย่างยากลำบากและสุดท้ายก็เลยต้องย้ายทีมไปที่ฟูลแลมนะครับนี่คือบทสรุปของเรานะครับในเทปนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับและก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องวิเคราะห์บอลจริงจังด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าวิเคราะห์บอลจริงจังจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.